ตัดสินใจจากอะไรว่าจะอาจจะชอบอย่างอื่น
ลองใช้ชีวิตอยากย้ายสายมันดูปลอดภัย
อืม
บิ๊กก็ได้ทุนรอ10,000อยู่
ใช่
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้อยู่กับเพื่อนๆ3คนที่แบบจะไปเรียนโทที่ประเทศอังกฤษปีนี้ ก็เดี๋ยวจะให้แนะนำตัว
โอเค
อ่ะอันนี้คือพริม ถ้ารู้จักก็คือรู้จัก ถ้าไม่รู้จักก็คือ สวัสดีค่ะ <laughs> ชื่อพริมก็คือเรียนที่ Edinburgh University of Edinburgh มาจบมาปี22ป่าวะ ใช่
22
ใช่เรียนปี21จบปี22
อืม
ค่ะก็ชื่อมินมินค่ะ <laughs> ก็จะไปเรียนปีนี้24/25
ยังเลือกมหาลัยอยู่คนนี้
ยังเลือกมหาลัยอยู่
คนนี้ล่ะ
ชื่อเป็กกี้ค่ะไปเรดดิ้งปีนี้เหมือนกัน
ชื่อใบเตยกำลังจะไปปีนี้เหมือนกันไปที่เดียวกับพิมพ์
ก็คืออยู่ด้วยกันทุกสถาบันตั้งแต่ประถมมัธยมมหาลัยและปริญญาโททุกคน
เอดินบะระ ใช่ ถูกต้อง
เออโอเค เดี๋ยววันนี้ทำ2 EP อันแรกเป็นแบบเหตุผลที่ทำไมทุกคนถึงไปเรียนต่อ จะให้เพื่อนแบบบอก คือ 3คนนี้ก็จะไปเรียนต่อปีนี้
อืม
แต่พิมมาเรียนต่อจบมาแล้วปีที่แล้ว แล้วก็แบบอีกคลิปนึงจะเป็น Q&A แต่คลิปแรกแบบหลังจากที่ทุกคนแชร์ใช่ป่ะ ก็จะมานั่งสรุป เรียกว่าอะไรแบบตัวแปร โอเค ใครอยากเริ่มพิมพ์เหรอพิมพ์
พิมพ์เริ่มก่อน
เริ่มเลย
เออ ก็คือตอนนั้นนะพิมพ์ทำงานอยู่ แล้วพิมพ์ก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้รู้จักตัวเองขนาดนั้นว่าอยากทำงานสายนี้ไหม ก็เลยคิดว่าการเรียนต่อเป็นช่วงเวลาที่แบบสามารถไปเรียนรู้ตัวเองได้ แล้วก็ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆว่าแบบอาจจะชอบอย่างอื่น อาจจะมีสิ่งที่เรายังไม่รู้อะไรเงี้ย
อืม
เหมือนไป discover บางอย่างมากกว่าอะไรอย่างงี้ ก็เป็นเหตุผลที่แบบอยากรู้ว่าตัวเองสามารถเปลี่ยนไปทำงานอย่างอื่นได้ไหม แต่ก็กลับมาทำงานเดิม <laughs> ไหนใบเตยใบเตยอยากไปเรียนต่อเพราะอะไรจ๊ะ
เพราะว่าอยากไปลองใช้ชีวิต
เออ
อยู่ที่ต่างประเทศคนเดียวอะไรอย่างนี้คิดว่ามันน่าจะได้แบบประสบการณ์ชีวิตเยอะแล้วก็ได้เที่ยวด้วย
จริง เอาจริงทุกคนไม่ได้ไปเรียนเพื่อแบบเอาความรู้อย่างเดียว มันมีหลายอย่าง
ใช่
เออ เพราะมันแบบเป็นการเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตก็เลยแบบ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผล มินมิน เธอจะไปเรียนต่อเพราะอะไร
ก็ <laughs> ตื่นเต้นอ่ะไม่ก็
<laughs>
หลักๆเหมือนตอนนี้ก็ทำฝั่งอีคอมเมิร์ซแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่ชอบ <laughs> ก็เลย
วิว
อยากย้ายสายแต่ว่าเออหมายถึงพอสมมติจะไปย้ายสายเขาแบบเขาเห็นว่าไม่ได้จบตรงสายหรือว่าทำงานแบบไม่ตรงมาแล้วเขาก็จะแบบไม่อยากรับก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นเราก็ย้ายสายไปฝั่งไฟแนนซ์ดีกว่าแล้วก็เลยแบบจะไปเรียนต่อแล้วก็กลับมา
เฮ้ย ฉันภูมิใจในตัวเธอ เธอตอบดี
เธอดูมีอนาคต
กดดัน
กดดันเลย
กดดัน
กดดันเลย
ปีกไปเรียนต่อเพราะอะไรคะ
วิคนสุดท้ายต้องจบให้ดีที่สุด
เอาละ
เอาไม่ใช่
<laughs> ก็ เออเหมือนทำงานมานานมากแล้ว <laughs> นานปะวะ
ไม่นาน
2 ปีครึ่งเลย 3ปีเออ
3 ปีเหนื่อยแล้วก็เออไปพักอะไรเงี้ยไปใช้ชีวิตเออแล้วก็อยากแบบต่อยอดในอนาคตด้วยอะไรเงี้ยแบบไปเรียนกลับมา
ไปพัก เออ เฮ้ย ทุกคน เพื่อนๆโตแล้วภูมิใจ แต่เหมือนเอาจริง อันเนี้ยเหตุผลจะคล้ายๆกัน ก็คือแบบเรื่องงานบ้างเรื่องอะไรเอ่ยอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่จะบอกว่าจริงๆการไปเรียนต่อมันมีเหตุผลหลายอย่างมาก ก็คือเช่นเปลี่ยนสายงาน หรือแบบ นู่นนี่นั่นแต่ว่าสมมติคนส่วนใหญ่ชอบถามว่าแบบตัดสินใจจากอะไรว่าจะไปเรียนหรือจะเรียนอะไรใช่ปะพิมรู้สึกว่าหนึ่งสิ่งที่เรียนเป็นสิ่งที่สำคัญแต่แบบอันนี้แล้วแต่คนวางนะว่าแบบเรื่องไหนสำคัญมากน้อย
อืม
มีเรื่องเรียนแบบคอร์สที่เรียน สมมติบางคนแบบอยากกลับมาย้ายบริษัทอะไรเงี้ยก็ต้องดูแบบมหาลัยก็ดู rank มหาลัยหรือบางคนจะทำงานของตัวเองทำบริษัทตัวเองก็ไม่ต้องแคร์มากเรียนที่ตัวเองอยากเรียนไปใช้ชีวิตนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีเรื่องแบบเรื่องเงินเรื่อง budget ก็คือแบบถ้าลอนดอนนี้ก็แพงมีเมืองไหนถูกหน่อยเมืองไหนแบบการใช้ชีวิตเป็นยังไงอะไรเงี้ยบางเมืองก็สงบบางเมืองก็แบบมีที่เที่ยวเยอะอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่า มีปัจจัยหลายอย่าง อ่ะคำถามต่อไปก็คืออยากรู้ว่าแบบทุกคนตัดสินใจยังไงคือแบบหลายๆคนก็จะยื่นหลายๆที่ใช่ปะแล้วพอได้ผลมาก็ค่อยมาเลือก อย่างตอนพิมพ์อะพิมพ์ ที่พิมพ์บอกพิมพ์ทำงานอยู่แล้วพิมพ์ไม่แน่ใจ พิมพ์ก็เลยอยากเรียนสิ่งที่ตัวเองอยากเรียนเท่านั้นพิมพ์มายื่นที่เดียวซึ่งแบบไม่ใช่ทุกคนทำแบบนี้ใบเตยยื่นเยอะปะ
ยื่นสี่ที่
แล้วในที่สุดเลือกเพราะอะไร
เลือกเลือกเพราะว่าเหมือนตอนแรกอะมีเลือกทั้งแบบมียื่นอันที่แบบ ranking ด้วยเลือกที่เมืองที่คนไทยอยู่เยอะแล้วก็เลือกที่แบบอันที่น่าจะได้ทุน
แล้วตัดสินใจเลือกอันไหนเพราะอะไร
สุดท้ายก็เลือกเออเลือกเมืองที่เหมือนแบบคิดว่าโอเคที่สุดก็คือเหมือนแบบ ranking ดีเมืองสวยปลอดภัยเพราะว่าแบบไปคนเดียวแบบไม่มีใครไปด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยแบบเออเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยแล้วก็แบบกลัวแบบตัวเองแบบจะโดนทำร้าย
ใครจะทำอะไรเธอใบเตยก็เลยมาเอดินเหมือนพิมพ์ห่างกัน 2 ปีไม่งั้นได้อยู่ด้วยกัน
ใช่ เพราะว่าเป็นคน introvert
เออจริงสังคมก็เกี่ยวเยอะแบบสมมติเอดินอย่างเงี้ยคนที่เรียนส่วนใหญ่แบบไม่ได้เป็นเด็กจบใหม่ขนาดนั้นก็จะแบบ
ใช่
มีทั้งอายุ มีเด็กจบใหม่นิดหน่อยแล้วก็มีกลางๆมี30เลย30 37อะไรเงี้ยก็มีหมดเออแล้วมินเลือกอะไรจากอะไรมินยังเลือกอยู
อืมยังเลื่อกอยู่ยังไม่มั่นใจ
อ่ะแต่ตอนนั้นที่ยื่นสองที่นี้เพราะอะไรบ้าง
ก็บาสหมายถึงแบบรู้สึกว่าเมืองมันสวยแล้วแบบก็เคยไปเที่ยวแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็โอเคมันดูปลอดภัยดูแบบเออ
อืม
อะไรอย่างงี้แต่ว่าเหมือนอีกที่วอลลิกก็รู้สึกว่ามันก็โอเคแบบตัวมหาลัย facility ต่างๆก็แบบเออดีแต่ว่าเมืองก็แอบน่ากลัวนิดนึง
จริงจริงๆมันเลือกยากมากทุกคนเวลาติดหลายๆที่แล้วแบบต้องมาดูเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิด
ใช่ อะไรขึ้น
อะไรขึ้น งงเงี้ยแล้วปิ๊ก <laughs> เปลี่ยนเลยว่าไหนปิ๊กเลือกอะไรตอนแรกปิ๊กก็ได้หลายที่แล้ว
เลือก ใช่มีหลายที่ยื่นไป เท่าไหร่วะไม่รู้อะหกเจ็ดที่มั้งแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยื่นแถวแถวแบบลอนดอนเออเพราะว่าแบบก็ลอนดอนนะแม่
อืม
<laughs> เออแต่ว่าเราก็มาเลือก
เออ
มันบอกได้เลยเพราะ
บอกได้
เมื่อกี้ทุกคนบอกยังว่าอ๋อทุกคน
<laughs> มึง
บา
มึงเป็น
บอกแล้ว
สออกไปแล้ว
มึงเป็นยาย่าไม่อะไร มัน confidential ไง
ดาราดาราเออเออ confidential นิดนึงเออ เออก็สุดท้ายก็เลือกเรดดิ้งคือมันก็ใกล้ๆลอนดอนแบบนั่ง 20กว่านาทีถึงอะไรเงี้ย
เออ จริงก็เหมือนที่พิมบอกว่าแบบแล้วแต่เหมือนใบเตยเงี้ยก็ดูความ
เออ
ใช
ปลอดภัยเบกกี้ก็ดูแบบ
่
location ใดๆมินมินก็ดูแบบมีเพื่อนมีคนไทยมีอะไรเงี้ยซึ่งแบบ
อืม
จริงๆการที่จะรู้เรื่องเนี้ยได้ดีที่สุดอะก็คือถามคนที่ไปเคยไปอยู่ในเมืองนั้นเออ
ใช่ อ๋อแล้วก็ condition เราหลักๆก็คือไม่เอาลอนดอนเพราะฉะนั้นมันก็เลยตัด
อืมไม่อยากอยู่
เออ
choice ไปเยอะมากแบบอันที่แบบ
ลอนดอน
ranking ดีแล้วมันไม่ได้อยู่ในลอนดอนอ่ะมันก็แบบมันก็น้อยมากๆเลยอะไรอย่างนี้
อืมแต่เดี๋ยวก็มาหาไง
เออ
ใช่ไปเที่ยวอย่าง
เออเออแต่มันไปหากัน
เออ
เดียว
ได้หมดง่าย
แบบมัน two in one อ่ะเออ
มากแล้วมันเดินทางง่ายสำหรับพิมพ์เนี่ยพิมก็ไม่ชอบลอนดอนเพราะแบบเป็นเมืองหลวงแล้วก็คนเยอะวุ่นวายทุกอย่างแพงเกินไปอันตรายอะไรเงี้ยแต่แบบมันมีหลายคนมากที่ชอบ
ปาร์ตี้แสงสี
ไลฟ์สไตล์ที่
อืมแบบมันไป
มีที่เที่ยว
เที่ยวเยอ
นู่นไป
เยอะ
ะ
นี่
ๆมี
โอ้
สามารถแบบนั่งรถไฟไปปารีสได้นะเว้ยจากลอนดอนอะอะไรอะ
จริงเหรอ
เอ้ยอุ้ย
ได้เออ
เออเออ
ปิ๊ก
อะไรเงี้ยคนก็เลือกแบบ
เออ
base ตามหลายๆอย่างที่พิมเลือกเอดินก็คล้ายๆใบตอยคือมันปลอดภัยมาก ranking โอเคแล้วก็แบบ
อืม
ตอนแรกยังไม่ได้อยากอยู่อังกฤษขนาดนั้นด้วยซ้ำเพราะว่ากลัวคนไทยเยอะแต่สรุปก็คบแต่เพื่อนคนไทยอยู่ดี
อืม อื
เออเหมือนแบบบางเมืองเงี้ยคนไทยเยอะมากบางเมืองก็แบบเป็นจีนเป็นอินเดียที่แบบส่วนใหญ่เยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ม อืม
หลายๆอย่าง นั่นแหละทุกคน ทุกคนเลือกเพราะอะไรบ้างหรือว่าคิดว่ามีปัจจัยอะไรอีก ในการเลือก
ค่าเทอม
ค่าเทอมค่าเทอม
ค่าเทอมก็มีผลเออที่อังกฤษอ่ะคือเหมือนมันค่อนข้างผกผันกับ ranking สมมติแบบ Oxford Cambridge ก็คือแบบ แพงกว่าบางที่เป็นเท่า
อืม
ส่วนที่ที่ ranking ไม่ได้สูงมากบางที่ก็จะ offer ทุนมีทั้งทุนนิดหน่อยทุน100%อะไรเงี้ยเหมือนพิมพ์ก็มีเพื่อนที่รู้จักที่เอดินแต่ว่าไม่ใช่มหาลัยเอดินนะ
อืม
ได้ทุน100%
อืม
เออเป็นน้องคนไทยซึ่งแบบก็ดีอีกแบบหนึ่งอันเนี้ยพิมพ์รู้สึกว่า budget ก็เป็นเรื่องใหญ่
อืมบิ๊กก็ได้ทุน่
ใช
แต่ว่า
ได้เท่าไหร่
ตอนตอนนี้ได้สอง ไม่ตอนนี้ได้5,000
อุ้ย
แล้วก็รอ 10,000อยู่
อืม
อืม
แต่ว่าไม่แน่ใจต้องทำอะไรด้วยปะวะ
เออ ส่วนใหญ่ต้องเขียน SOP
ไม่ต้อง
ต้องเขียน
อ๋อ
เออ
เออ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าตอนที่แบบเข้าไปแล้วต้องแบบ
ไม่น่านะเขาน่าจะ
ดู
น่าจะหัก
หักให้
เกรด
ในระบบ
เลย
น่าจะหักเลย
เออเขาจะหัก
เหมือนเห็นเขาเขียนบอก
เออ อุ้ย
จริงเฮ้ย
ปิ๊กเก่งอ่ะ
เออเลิศเป็น
ปิ๊กเทก
พี่เป็นเด็ก
ไง
แล้ว
ทุน
เออเนี่ยทุกคนแล้วแต่บางมหาลัยให้ง่ายบางมหาลัยให้ยากให้เยอะให้น้อยต่างกันเนี่ยก็เรื่องใหญ่นะแล้วก็
ถูก
ใช่
มันไม่ใช่มีแค่ค่าเทอมไงมันมีค่าพักค่าหอพักค่ากินค่าอ่ยู่
ค่ากินค่าอยู ค่าเที่ยว
อืม
จริงสมมุติซื้อแบบลูกชิ้นชีสที่ลอนดอนก็แพงกว่าซื้อลูกชิ้นชีสที่เอดินอะไรเงี้ยทุกคนแต่บางทีแบบ
อืม
Chinese supermarket อะไรที่ลอนดอนเยอะบางเมืองมีน้อยอะไรเงี้ย ก็คือแบบ คิดว่ามันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์มากๆว่าเราโฟกัสที่อะไรที่การเรียนหรือเปล่าการสังคมอยู่กับเพื่อนหรือว่าแบบค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าจะบอกว่าจริงๆค่าใช้จ่ายก็คือทำงานที่นู่นง่ายหาเงินง่าย โอเคงั้น EP ต่อไปเดี๋ยวจะทำเป็น Q&A ที่แบบเกี่ยวกับอะไรก็ได้ random เลยให้เพื่อนถามมาเย่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย